กรมป่าไม้ ประกาศเพิกถอนป่าชุมชนบ้านปงอ้อ ท้องที่ตำบล ดอน ลานอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ประกาศกรมป่าไม้เรื่องเพิกถอนป่าชุมชนบ้านปงอ้อท้องที่ตำบล ดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ด้วยป่าชุมชนบ้านปงอ้อหมู่ที่ 14 ท้องที่ตำบล ดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ได้จัดตั้งขึ้นตามแนวทางการจัดทำโครงการป่าชุมชนของกรมป่าไม้ ตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2561 เนื้อที่ประมาณ 612 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา อยู่ในเขตป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 ท้องที่ตำบล ดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นป่าชุมชนตามพระราชบัญญัติป่าชุมชน พ.ศ. 2562 บัดนี้คณะกรรมการจัดการป่าชุมชนบ้านปงอ้อ ได้มีมติที่ประชุมครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ขอให้เพิกถอนป่าชุมชนบ้านปงอ้อทั้งหมดเนื้อที่ประมาณ 612 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว ซ้อนทับกับพื้นที่โครงการบ้านต้นน้ำห้วยเอี้ยง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีแผนงานและโครงการในการพัฒนาพื้นที่ตามแนวทางพระราชดำริ อธิบดีกรมป่าไม้พิจารณาแล้วเห็นว่าการนำพื้นที่ป่าชุมชนดังกล่าวไปใช้ดำเนินโครงการเพื่อเป็นพื้นที่โครงการป่าต้นน้ำห้วยเอี้ยงอันเนื่องจากมาจากพระราชดำริจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ในภาพรวม ฉะนั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 78 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติป่าชุมชน พ.ศ. 2562 จึงให้เพิกถอนป่าชุมชนบ้านปงอ้อในเขตป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 ท้องที่ตำบล ดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายทั้งหมด เนื้อที่ประมาณ 612 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 30 มีนาคม 2566 ผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชน รักษาราชการแทนรองอธิบดีกรมป่าไม้ ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมป่าไม้ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติป่าชุมชน พ.ศ. 2562 มาตรา 78 อธิบดีมีอำนาจสั่งเพิกถอนป่าชุมชนทั้งหมดหรือบางส่วนได้ ในกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 คณะกรรมการจัดการป่าชุมชนขอให้เพิกถอนป่าชุมชนตามมาตรา 48 อนุ 2 คณะกรรมการจัดการป่าชุมชน ทอดทิ้งไม่จัดการฟื้นฟูป่าชุมชนนั้นต่อไป อนุ 3 คณะกรรมการจัดการป่าชุมชน ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้หรือระเบียบหรือข้อบังคับที่ออกตามพระราชบัญญัตินี้ อันจะเป็นเหตุให้ป่าชุมชนได้รับความเสียหายหรือมีเหตุ ไม่ควรไว้วางใจให้จัดการป่าชุมชนต่อไป อนุ 4 เมื่อมีเหตุผลความจำเป็นทางด้านกิจการเพื่อความมั่นคงของประเทศโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรี มาตรา 78 วรรค 2 ในกรณีคณะกรรมการป่าชุมชนประจำจังหวัดพบเหตุตามอนุ 2 หรืออนุ 3 และเห็นเป็นการสมควรให้เพิกถอนป่าชุมชน ให้คณะกรรมการป่าชุมชนประจำจังหวัดแจ้งต่ออธิบดีเพื่อสั่งเพิกถอนป่าชุมชนต่อไป หรือในกรณีที่พนักงานเจ้าหน้าที่พบเหตุตามอนุ 2 หรืออนุ 3 ให้รายงานต่ออธิบดีเพื่อพิจารณาสั่งเพิกถอนป่าชุมชน มาตรา 78 วรรค 3 เมื่ออธิบดีมีคำสั่งเพิกถอนป่าชุมชนแล้วให้อธิบดีแจ้งคำสั่งเป็นหนังสือให้คณะกรรมการจัดการป่าชุมชนทราบ ภายใน 15 วันนับแต่วันที่มีคำสั่ง มาตรา 78 วรรค 4 ในกรณีที่อธิบดีมีคำสั่งเพิกถอนป่าชุมชนเพราะเหตุตามอนุ 2 อนุ 3 หรืออนุ 4 คณะกรรมการจัดการป่าชุมชนมีสิทธิอุทธรณ์คำสั่งเพิกถอนป่าชุมชนต่อคณะกรรมการนโยบาย ภายใน 45 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งจากอธิบดี และนำความในมาตรา 39 วรรค 4 และวรรค 5 มาใช้บังคับโดยอนุโลม มาตรา 78 วรรค 5 ในกรณีที่มีการเพิกถอนป่าชุมชนเพราะเหตุตามอนุ 2 หรืออนุ 3 ห้ามมิให้กรรมการจัดการป่าชุมชนของป่าชุมชนที่ถูกเพิกถอนนั้นกลับมาเป็นกรรมการจัดการป่าชุมชนตามพระราชบัญญัตินี้อีก มาตรา 78 วรรค 6 การเพิกถอนป่าชุมชนให้มีผลเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว และในกรณีที่เป็นการเพิกถอนป่าชุมชนบางส่วน ให้มีแผนที่แสดงแนวเขตแนบท้ายประกาศด้วย